เมื่อกี้ ถ้าเกิดผมเดินไปแจกดอกไม้ใครให้ไม่ครบขออภัยด้วยนะ
ไม่เป็นไร
พอดีต้องร้องไปเดินไปแล้วก็แจกไป อยากทำได้เหมือนกันนะขออภัยด้วยนะครับผม จะทำให้รักมี
ไม่รู้มีค่ามากเท่าไหร่
ว่าเราก็จะโชว์พลังเสียงกันหน่อยอ่ะก่อนจากการ ในวันนี้นะครับผมก็
เสียงเพล
อีกสักรอบไหม
ง ขอบคุณที่ทำให้รู้หัวใจ ที่ได้มีเอาไว้เพื่อรักใครสักคนไม่ต้องหาเหตุผล ว่าฉันรักเธอได้ยังไง จะให้ไปมีคนไหนไม่ต้องการเมื่อฉันได้มีเธอความอ้างว้างก็หายไปรู้และได้เข้าใจ ยองวอนที่สาลาเฮ โย
สุดท้ายนี้ ต้องขอบคุณ partner ที่น่ารักของพวกเรานะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับสถานที่จัดงานสุดอลังการโรงละครอัปสราคิงพาวเวอร์ ทีมอีเวนต์ป๊อป support ดูแลตั้งแต่วันกดบัตรจนถึงหน้างานวันนี้เลยครับ ทีม organize